สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ PAT กับ COPPER จะพาไปทำบุญค่ะ วันนี้ตรงกับวันพระที่ 14 มิถุนายน 2565 นะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปทำบุญกัน แพทก็ขอดูแลพระในบ้านก่อนนะคะ วันนี้คุณแม่หม่าม้าอยากที่จะทานข้าวขาหมู ขาหมูค่ะ ไม่ใช่ข้าวขาหมู อยากทานขาหมู ก็เดี๋ยวจัดให้นะคะ ก็เป็นขาหมูเนื้อๆติดมันนิดหน่อยหม่าม้าสั่งมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หม่าม้าอยากทาน เขาเรียกอะไรอะข้าวหลามแม่นิยมที่หนองมน ก็เดี๋ยวลูกจ๋าจัดให้ค่ะ วันนี้วันพระค่ะ ตามใจคุณแม่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ PAT กับ COPPER ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญกันแล้วก็ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับ PAT กับ COPPER ด้วยนะคะ ยังไงใครป่วยอยู่ก็ขอให้ป่วย ใครป่วยอยู่ขอให้หายป่วย ใครแข็งแรงอยู่แล้วขอให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอโทษค่ะ พูดผิด ฝนตกพอดีจะรีบ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ ยังไงฝากดูแลผู้สูงอายุในบ้านดีๆนะคะ รักท่านให้มากๆ แล้วก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง เดี๋ยววันนี้ไปทำบุญกันค่ะ อนุโมทนาบุญกับแพทด้วย โอเคค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวตามไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้แพทก็ได้ละ ขาหมูไปฝากคุณแม่ค่ะ คุณแม่เอาเนื้อแล้วก็หนังติดนิดหน่อยนี่ ได้แล้วค่ะ ขาหมูเรียบร้อยนะคะ ไปต่อค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกวัดตาลล้อมนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเราตรงไปเนี่ยมันก็คือ ตลาดหนองมน อันนี้ก็คือตรงเข้ากรุงเทพแต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ร้านข้าวหลามแม่นิยม อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ร้านนี้อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆแวะมาแล้วเพื่อนๆซื้อร้านนี้ เพื่อนๆจะบอกอร่อยมากแพทซื้อมาก็ตั้งแต่สมัยเรียนป.โทที่ม.บูอะค่ะ หลายปีมาก ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ร้านเขาก็โด่งดังนะ แต่ก่อนร้านแค่แบบเล็กนิดเดียวเองนะ แล้วก็จะมีร้านอื่นมาขายแข่งคู่กับแม่นิยมด้วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆมานะคะ เพื่อนๆก็ลองมาแวะซื้อดูนะคะ ร้านข้าวหลามแม่นิยม ร้านนี้อร่อยมาก เผาแบบ สดๆใหม่ๆทุกวันถึงแล้วค่ะเพื่อนๆถึงแล้วแม่นิยม เดี๋ยวเราจะจอดรถหน้าร้านนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนมีร้านเดียวแล้วร้านเล็กๆ ตอนนี้แม่นิยมแบบมีคู่แข่งเยอะมาก นะ เดี๋ยวเราก็จะจอด ตรงนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน พี่สวัสดีค่ะ ข้าวหลามนี่ขายมากี่ปีแล้วคะร้านนี้
คุยทำไมอ่ะ ครับผม
ค่ะ
คนเจ้าของร้านไม่คุยไปให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วคะ
ให้ลูกจ้างคุย ประมาณ40 ถึง 50 ปีครับผม
โอเคแล้วนี่ทำเปิดร้านขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับไม่มีวันหยุด
แล้วมีข้าวหลามหน้าอะไรบ้างพี่
ส่วนมากจะเป็น มีทุกหน้าเลยมีไส้รวมแล้วก็มีเผือกมีมะพร้าวมีถั่วดำครับผม
อ๋อค่ะแล้วขายยังไงคะ
ขายก็มีไซส์50 บาท
50 บาทคืออย่างช็อตอย่างนี้เขาเรียกอย่างช็อตใช่ไหม
อันใหญ่สุดครับผม
อย่างนี้คือ50 บาท
แล้วก็มี40 บาทขนาดรองแล้วก็มี3 ถ้วยร้อย
อ่า อ่า
ประมาณไซส์ประมาณนี้
อ๋ออันเล็กๆนี่คือ3ถ้วยร้อยแต่อันนี้คือ50
ครับ จ้า
บาทเพราะว่าใหญ่หน่อยซึ่งแตกต่างกันเนาะ
ครับผมครับผม แตกต่าง
โอเคแล้วก็มีราคาไหนอีก
แล้วก็มี 4ถ้วยร้อยเล็กสุดครับผม
สี่ถ้วยร้อยเล็กสุด
เนี่ยกลุ่มนี้
จะมีหน้าอะไรบ้างคะพี่
ก็เหมือนกันหน้าเหมือนกันมีมะพร้าวเผือกถั่วเหมือนกัน
อ่า อ๋อแล้วมีข้าวเหนียวดำกับขาว
ครับ ข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาว
อ๋อโอเคร้านนี้เปิดมา40 ปีแล้วเนาะ
40
70
ถึง 50 ปีครับผม
40 ถึง 50 ปี
ชัวร์ที่สุด
ร้านแม่นิยมนะเปิดมา40
ครับ
ถึง 50 ปีนี่เพื่อนๆอยู่ในซอยด้านหลังมอบูนะยังไงเพื่อนๆแวะมาลองทานดูแล้วอันนี้ล่ะคะเขาเรียกอะไรขนมจาก
ครับผม
ขนมจากนี่ขายยังไง4 มัดร้อย โอเคขอบคุณค่ะพี่ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วข้าวหลามให้คุณแม่นะคะ อยู่หน้าร้านแม่นิยมนี่ค่ะ ซื้อแบบช็อตมาให้คุณแม่ ทั้งถุงนี่100 บาทค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ของที่คุณแม่อยากทานก็ได้ครบแล้วนะคะข้าวหลามแล้วก็ขาหมู โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปพัทยาเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ถึงบ้านคุณแม่แล้วค่ะ เดี๋ยวขอเอาของให้คุณแม่ก่อน วันนี้ก็จะมีข้าวหลาม แล้วก็มีขาหมู แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ชีสพายที่ลูกชายทำมาฝากคุณยาย แล้วก็มีช็อกโกแลต แต่ก่อนอื่นเจอเจ้าที่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอเอาขนมให้เจ้าที่ก่อนนะคะ นี่เจ้าที่ ยังไงหรอ เอ้ยวันนี้มีขนมมาให้โดนัทโดนัทอ่ะลูกอ่ะอันนี้ของหนู อ่ะ อันนี้ของหนู ไหนหนูอยู่ไหนคะ หนูอยู่ไหนคะอ่ะอันนี้ของหนูลูกเออ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาของไปให้คุณแม่กันนะคะ Copper อยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะ มาม่าสวัสดีจ้า
ขอบใจจ้า ขอบใจนี่ขาหมู ขาหมูอันนี้อะไรนะข้าวหลาม
อืม ข้าวหลามข้าวเหนียวขาวอืม
เออขอบใจเฮงเฮงเฮงนะ ให้โชคดีนะ ซื้อของมาฝากแม่บ่อยๆ
อืม
ขอบใจมาก
อืม มาแล้ววันนี้วันพระมาจะอวยพรอะไรให้
ก็ให้หนูโชคดีไง
FC ให้ FC หนูหน่อย
ให้หนูโชคดี ประสบความสำเร็จ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะจ้า คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองจ้า
อ๋อสาธุให้หม่าม้าสุขภาพแข็งแรงวันนี้ได้ข้าวหลามกับไอ้นี่แล้วนะขาหมูใช่แล้วหม่าม้าถูกใจไหมเนี่ยขาหมูเจ้านี้อร่อย
ขาหมู ถูกใจถูกใจ ถูกใจ
โอเคหม่าม้าให้หม่าม้าสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวหนูไปทำบุญต่อเดี๋ยวเอาบุญมาฝากหม่าม้าด้วยจ้าหม่าม้าสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะขอบใจจ้ะขอบใจจ้ะ ขอให้โชคดีจ้ะลูก
บ๊ายบาย <laughs> เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ นำของกินไปให้คุณแม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พร้อมที่จะเดินทางไปทำบุญที่วัดยานแล้วนะคะ ยังไงก็ตามไปนะคะเพื่อนๆ ไปปล่อยปลากันค่ะ ที่วัดยานค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ ซอยวัดยาน ระหว่างนี้ ถนนเส้นสุขุมวิทที่จะไปสัตหีบอะค่ะทำถนนอยู่นะคะ เพื่อนๆ ซอยนี้ค่ะ ป้ายวัดยานก็จะรื้อออกไปนะคะ เพื่อนๆยังไงก็มาก็ต้องคอยดูนะคะ สังเกตดู อันนี้ก็จะเป็นซอยทางเข้าวัดยานค่ะ เพื่อนๆ เส้นสุขุมวิทนะคะ อ่าฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดยานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันตรง ถนนเส้นที่จะเข้าไปวิหารเซียนนะคะ เพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกันนะคะ เพื่อนๆ วันนี้วันพระค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในซอยใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นป้ายเขียนว่าวิหารเซียนเขาชีจันทร์แล้วตรงไปก็วัดยาน แต่ถ้าเกิดวิหารเซียนเขาชีจันทร์เราต้องเลี้ยวขวา เพื่อนๆเตรียมเลี้ยวขวาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปล่อยปลานะคะ นี่เดี๋ยวแพทจะไปปล่อยปลา ทางไปวิหารเซียนค่ะเพื่อนๆ ตรงทางแยกนี้ ถ้าเราตรงไปคือไปวัดยานนะคะ แต่นี่เราจะวิ่งไปวิหารเซียน เราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นป้ายนะคะ เป็นทางแยก ไปเขาชีจันทร์ได้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็วิ่งตรงไป คราวนี้ก็จะมีร้านค้าที่ขายปลาให้เราปล่อย มีปลา มีกบ มีเต่า สารพัดเลย บางร้านก็จะมีนกด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยแพทก็จะมีร้านประจำของแพท ซึ่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะ ร้านที่แพทปล่อยประจำ ชื่อร้านลุงตี๊ดค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจอดรถก่อน ปลาทุกตัวกำลังจะพาหนูไปปล่อยนะจ๊ะ แล้วก็มีอาหารปลาให้ด้วย ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะทุกคน สาธุ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ถึง พื้นที่ใกล้ๆกับวิหารเซียนแล้ว แล้วก็แพทก็ได้ปลามาแล้วด้วย กับอาหารปลาถุงหนึ่ง คอปเปอร์เกาะไหล คอปเปอร์อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทด้วย ใครเจ็บป่วยอยู่ก็ฝากให้โรคภัยไข้เจ็บของเพื่อนๆไปกับปลาชุดนี้นะคะ ยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง วันนี้วันพระ นี่นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้น แล้วเราไปปล่อยปลากัน โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันนะคะ ให้สัตว์ทุกตัวในถังใบนี้มีชีวิตที่ผาสุก ยังไงร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปปล่อยปลากันค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ถึง สระน้ำ ที่วิหารเซียนแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จะมีถนน ให้จักรยานปั่นแล้วก็สำหรับวิ่งด้วย ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะปล่อยปลากันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเดินก่อน <laughs> เดี๋ยวตก <laughs> เดี๋ยวตก โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็พร้อมจะปล่อยปลาแล้ว จะเห็นว่าในบ่อปลามีปลาเยอะแยะเลย ตอนนี้เราก็ได้ปลามาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ชีวิต พวกเขานะคะ เพื่อนๆ ร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทด้วย ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ วันนี้วันพระค่ะ โอเคค่ะ ปล่อยปลาแล้ว เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝนใกล้ตกแล้ว วันนี้จริงๆตอนออกมาฝนตกนะคะ แต่ว่าแพทขอพระพิรุณ พระพิรุณใจดีมากเลยค่ะ บอกว่าวันนี้จะออกมาทำบุญค่ะ ก็ขอให้ฝนหยุดตกแล้วก็ เหลือเชื่อนะ ปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้ฝนพัดพาไปที่ คนทำสวนทำไร่ทำนา เขาจะได้มีน้ำสำหรับ ปลูกต้นไม้ต่อไป วันนี้ก็ภารกิจของแพทก็สำเร็จราบรื่นแล้วนะคะ วันนี้วันพระ แล้วก็ซื้อของไปให้คุณแม่พระในบ้านทานเรียบร้อย สมใจ อยากที่คุณแม่อยากทานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาปล่อยปลาให้อาหารปลา ที่วัดยางเรียบร้อย ยังไงก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งถึง ทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้ ถ้าเกิดใครป่วยอยู่ขอให้หายป่วยนะคะ ใครสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้ทุกคน เจริญทางโลกและทางธรรม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้ PAT กับ Copper ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ PAT กับ Copper ด้วย แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิป แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้วันพระ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดี คิดอะไรสมความปรารถนา เจริญเจริญนะคะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching. See you next clip. Bye.